ขออันนี้หน่อยดิ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่สิงคโปร์นะครับ ขออภัยนะฮะร้านเสียงดังนิดนึงนะครับ ร้านมันเสียงดังนิดนึง ครับ มา บิวมาว่าบิว ครับผมอยู่สิงคโปร์นะครับผมตัวอยู่สิงคโปร์นะครับ แต่ว่า ใจอยู่ไทยนะครับ ดี เฮ้ยมาว่ะ จุงเข้ามาหน่อยจุง
คิดถึงจุงนะเนี่ย เมื่อไหร่จุงจะมาหา
เออ เราอยู่ที่ กินโชว์ไปเลย อ่าคุณจุงมาแล้วนะครับผม นี่ผม
โอเค
ร้านอาหารจีน
เออ
ร้าน
จะไม่หน่อยได้ไหมฮะ โอเค
เป็นไงบ้าง
เป็นไงเป็นไงเพื่อนทำอะไรอยู่
ดีเลยดีเลยศึกศึกษางานเยอะมาก หลายบริษัทเลย
กินอะไรอยู่วะมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ร้านอาหารเสียงดังปะ
โคตรโคตรเลย อย่างดังอ่ะ <coughs> ดังมาก
หืม
ๆดังมากดังมาก
ควรมิวปะควรมิวปะ
อะไรนะ
ควรมิวไหมอ่ะ
มันมันได้
ควรมิวปะ
อ๋อได้ครับ ได้สักครู่นะเพื่อนสักครู่นะเพื่อน เออลองลองเปิดสักอันกัน
เดี๋ยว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 พิมพ์แท็กไว้ให้
อ๋อครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
นี่ทุกคน
ฮัลโหล
นี่นะครับ คอมเมนต์ที่พิมพ์เอาไว้ hashtag Star and Sky Special อี พี นะครับทุกคน ก็ ยี่สิบ นาที อีก ยี่สิบ นาทีจะออนแล้ว ตอนนี้ของผมสามทุ่ม ตอนนี้สามทุ่ม แต่ว่าที่ไทย เดี๋ยวจะออนสองทุ่มครึ่ง
โอเค
โอสาม
เอานะ อ่า
นั่นแหละครับ ขออภัยด้วยนะ เสียงดังนิดนึง
ขออภัยนะครับ เพราะว่าผมตอนนี้กำลังอยู่
เปล่าเพื่อน
นอกจริงๆตอนนี้อยู่นอกสถานที่ก็เลยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ผมอะ เอ๊ะ
ใครวะพิโก้เหรอ ใครวะ
เสียงดัง เสียงดังมากครับ
ครับผม เอาเป็นว่านะครับผมก็วันนี้ก็อย่าลืมดูกันนะครับผม Style and Sky Special Episode นะครับ เอาฟิลเตอร์อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ โอเค ครับผมว่าวันนี้อย่าลืมดูกันนะครับ ไม่วันนี้ไม่
ครับผม วันนี้ทำไมครับวัน
ได้ได้ไหมได้ไหม ครับ อ่านปากนะครับ วันนี้ วันนี้ ไม่ได้เรื่อง อ๋อ ไม่เป็นไร วันนี้ ไป ไป ไม่ ปัง เอ่อ อะไรวะ เอ่อ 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 ขอโทษ
วันนี้เป็นยังไงครับวัน
อ๋อ วันนี้เป็นยังไง วันนี้ วันนี้เหนื่อยมาก โอ้โห พูดพูดเลย โคตรเหนื่อย โคตรแบบ โอ้โห จะเหนื่อยมากๆ เพราะว่า ตื่นตั้งแต่ ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า นั่งรถไปสถานที่ทำงานประมาณสองชั่วโมง แล้วก็ถ่ายงานถึง เที่ยง แล้วก็กลับมา มาซ้อมต่อ เฮ้ย ไม่ได้ยินนะเนี่ย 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 แป๊บนึงนะ
ไม่ไม่ เพราะว่าแบบเสียง ดัง
โอเคเพื่อน งั้นวันนี้นะครับ ฝากแฮชแท็กแล้วกัน ฝากแฮชแท็กแล้วกัน ก็วันนี้นะครับ ก็อย่าลืมดูกันนะครับผมอุ๊ยตาสีแดงวะเอ่อ อย่าลืมดูกันนะครับผม Star and Sky Special Episode นะครับผม ก็สามารถดูได้ทาง เอ่อ แอปพลิเคชัน Viu นะครับผม ก็ ตอนนี้พวกผมก็ถ้าจบไลฟ์เสร็จแล้วนะพวกผมก็จะอยู่ใน Twitter นะครับ ก็ เข้ามาคุยกันได้ในแฮชแท็กนะครับ เจอกันครับ
ชิมจ้ามาชิโซโย
ไม่ดีแล้ว
อะไรนะ
ไม่ดีแล้ว
ไม่ได้ยินแล้วอ่ะ
เออ
เป็นการไลฟ์ที่ลำบาก
ไม่ดีแล้ว ลำบากมาก
เป็นการ ระหว่างสองประเทศตอน แล้วก็เน็ต
ดังดังก่อนไปก่อนไปก่อนไปอยากถามอะไรอย่างหนึ่ง
ฮะ
เฮ้ยด้วยด้วยเฮ้ย ก่อนก่อนก่อนจะจบไลฟ์นะก่อนจะจบไลฟ์มานี่ดิ
ตอบ
เออ เออเป็นไงล่ะเออ
เออ Yo what's up bro
เริ่ม
เออ ก็
ไม่ปอนไม่ปอน
ก็อะไร
ก่อนที่จะจบไลฟ์จะมีคำถามคำถามหนึ่ง
คำถามว่าอะไรครับ
เอาปั๊มมา
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
มาทำอะไร
ไม่ถามแล้วโอ้ไปละ เกมึงไป
บายบ
เฮ้ยปั๊บปั๊บ
บายจ้า
จงจงไว้
ไอ้เจ้า
อุ้ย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 
ไอ้ปั๊บ
โอ้โห
มึงมึง
ไอ้ปั๊บอ่ะ
เออ
ปั๊บบอยอ่ะฝากคนนี้นะครับปั๊บ underscore W
<laughs> เออ bye bye เพื่อนเฮ้ย
เฮ้ยไอโอมา
ไอโอม เออ
โลดโลด
เออเพื่อน กูไปแล้วเพื่อน
See you.
ไปละ บาย
โอ้เหงาเลย เดี๋ยวจบไลฟ์แล้วกันจบไลฟ์แล้วนะครับเพราะทุกคนไม่ได้ยินเสียง bye bye fifteen minutes อีกสิบห้านาทีนะครับ Star and Sky Special พิเศษ เอ้ย Special อี พี ครับผม Special อี พี จะ on ในอีกสิบห้านาทีครับผม ก็สองทุ่มครึ่งที่ไทยครับผม ฝากกันด้วยนะครับ บอกเลยว่า ผมมาเยอะแล้ว อันนี้หวานมาก ครับผม เจอกันครับ บ๊ายบาย See you babe.